นาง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  นางบ้านคุณย่า วันนี้เราพร้อมแล้วนะ นางบ้านคุณย่าพร้อมแล้วพี่น้องเฮอ เป็นกับแกล้ม การ้อยได้แรง เป็นกับข้าวก็ไม่แพงต้มถ่านแดงแดงแล้วกิน ได้ หลายเมนู รังสรรค์ นางบ้านคุณย่าทำได้ ทุกกระบวนการ เชื่อเราได้ ทุกวิธีโบราณของชาวใต้ นางบ้านคุณย่าทำได้แน่นอน เอา นาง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  นางบ้านคุณย่า วันนี้เราพร้อมแล้วนะ นางบ้านคุณย่าพร้อมแล้วพี่น้องเฮอ เอ้า นาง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  นางบ้านคุณย่า วันนี้เราพร้อมแล้วนะ นางบ้านคุณย่าพร้อมแล้วพี่น้องเฮอ